โอเคทุกคนวันนี้มาอยู่Minecraf มฤตยู EP ที่ 6 EP สุดท้ายแล้วนะทุกคน ซึ่งผมเองหลาย EP ที่แล้วที่ผมบอกว่า ผมเองจะไม่ทนอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็ได้มากับแขกรับเชิญคนเก่าคนเดิม ก็คือน้องชายผมนั่นเอง ซึ่งผม จำได้ว่าพอผมมาโผล่ที่โลกนี้ เกิด รู้สึกว่าภาพมันจะเบลอๆนะ เป็นประตูมิติสักอย่าง แต่ก็พอจะไม่ค่อยได้หรอก ออกไปแบบนี้คงตายสถานเดียวแน่ๆ ฮ่า ใส่ก็ต้องไป เอาของที่เหมืองเก่าคนละ ถ้าไม่ทำ สงสัยคงต้องไม่ได้ทำเหมืองทางเชื่อว่าแล้วนะ เพราะนี่จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ฉันจะได้อยู่ที่นี่ ฮ่า ต้องเช็คให้มั่นใจก่อนที่ว่า Man from the Fog จะไม่ขึ้นมาได้ ให้ตายสิ ทุกอย่างมันได้ถึงจุดจบแล้ว แต่ ก็ดีกว่าอยู่ที่นี่นะ โอเค น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ กล่อง ที่ฉันน่าจะเคยมาเก็บของ ดูสิว้าวโอเคเลย มีเหล็ก มี แร่ มีถ่าน มีไม้ พอสำหรับการใช้อพยพ ฉันจะไม่อยู่จักรวาลบ้าๆนี้ต่อไปแล้ว
ใช่ครับทุกคน ผมจะไม่อยู่จักรวาลนี้ต่อไปแล้ว แล้วหลังจากที่ย่างมาเลยครับ ผมกับน้องเองก็ได้มุ่งตรงกลับมาที่บ้านแสนรักที่จะได้อยู่เป็นวันสุดท้าย ซึ่ง ก็ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่เหมาะที่สุดแล้วเพราะไม่มีผีแม้แต่ตัวเดียวเลย ก็ขอสปอยไว้ที่นี่เลยนะกันนะครับ ว่าจะเสียทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย
ใช่ครับทุกคน เมื่อกี้เสียงหาย แล้วเมื่อกี้ไม่รู้เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมก็ได้มาครับหมวกครับเสื้อ ให้ครับหมวกให้น้องเสื้อใส่ผม เพราะผมสำคัญกว่า มั้งนะ โอเค แต่จากนี้ผมก็จะ ครับของที่เหลือของบางอย่างก็คงปล่อยไว้เป็นความทรงจำ ที่นี่แหละนะ ผมว่าผมจะไม่กลับมาเจอที่นี่ครั้งที่สอง ไม่กลับมาเจอพวกมันเป็นครั้งที่สอง อีกเด็ดขาด หลังจากนี้ก็ขอให้เจอกันนะ บ้านแสนรักที่ฉันคิดถึง ต่อมาผมกับน้องก็ได้พยายามขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อจะหาทางกลับบ้าน หรือก็คือหาทางจักรวาลอื่นที่พอจะมี วิถีชีวิตที่ดีกว่านี้ แทนที่ผมจะต้องมาเจอ แต่ก็เกิดปัญหาที่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาผมต่อหินแบบนี้มันไม่เคยจะขึ้นดีๆ ซึ่งก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกครั้งผมเองเริ่มค่อยๆต่อ ซึ่ง ผมเองก็ได้สังเกตว่าเวลาของนั้นมันเหลือน้อยเต็มทนแล้ว ไม่มีเวลาอื่นที่จะให้ผมมีเวลามีโอกาสมากกว่านี้ หวังว่าจะไม่มี ที่ที่แย่กว่านี้แล้วหรอนะ หลังจากนั้นผมกับน้องเองก็ได้ speedrun เพื่อหาทางกลับบ้านแล้วต่อหินอย่างยาวๆ ซึ่งผมเองก็ได้สังเกตว่าน้องผมได้บอกว่าตอนต่อจากนี้ไม่มีวันเป็นตอนเช้าแล้ว ซึ่งผมก็ทำการตอบบล็อกไปเรื่อยจนผมเห็นแสงบางอย่างตรงป่า ซึ่งผมเองก็หวังว่าจะเป็นประตูมิติที่พาผมกลับบ้าน หรือ หาทางหาบ้านใหม่ที่ดีกว่าบ้านเก่าหรือ ไม่มีที่ไหนจะแย่ไปกว่านี้อีกต่อไปแล้ว พวกผมได้พบแสงสว่างที่เห็น นี่ฉันรอดแล้วงั้นเหรอ ถึงว่าฉันไม่เจอพวกมันละ อ๋อพวกแกตามมางั้นเหรอ?